ทำไมเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาถึงยากที่จะจม เหตุผลที่ทำให้เรือจมยากนั้น เป็นเพราะระบบป้องกันภัยอันหนาแน่น และแผนการโจมตีที่ซับซ้อนที่ยังคงเป็นความลับของกองทัพทำให้ศัตรูต้องเผชิญหน้ากับการตอบโต้ที่คาดไม่ถึง ซึ่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำล่าสุดที่ถูกจมคือ ยู เอส เอส Bismarck C ซึ่งถูกจมโดยการโจมตีแบบคามิคาเซ่ของเครื่องบินญี่ปุ่น สอง ลำ เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาได้พัฒนาระบบอาวุธ ระบบเลเซอร์ หรือแม้กระทั่ง railgun แต่อย่างไรก็ตาม เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้แล่นอยู่เพียงลำเดียว แต่มาพร้อมกับขบวนเรือลำอื่นๆด้วย แม้กระทั่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเรือต่างๆ เหล่านี้สามารถแยกตัวเพื่อปกป้อง การโจมตีจากภัยคุกคามต่างๆ ที่จะเข้ามาหาขบวนเรือ ทั้งจากทางอากาศ ผิวน้ำ และใต้น้ำได้ ซึ่งเรือพวกนี้มีระบบที่ล้ำสมัยกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม เรือบรรทุกเครื่องบินยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเรือสามารถเคลื่อนที่ได้ที่ สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เรือสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ในระยะครอบคลุมถึง เจ็ดร้อย ลูกบาศก์ไมล์ในเวลา สามสิบ วินาที ซึ่งก่อนที่ศัตรูจะตรวจจับได้นั้น พวกเขาก็หายเข้าไปในกลีบเมฆแล้ว นั่นจึงทำให้เป็นเหตุผลที่ว่า